น่าทึ่งกว่าที่คิดนะครับ ขึ้นหน้าปกว่าข้าวกิโลละ 90 บาทเนี่ยจริงๆต้องเขียนว่า 90 ถึง 120 เลยนะครับ แล้วก็ข้าวสารต่างหากครับที่ราคาน้อยกว่า 40 บาท กว่าจะเป็นเมล็ดข้าวนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นกล้า ชาวนาต้องปักดำหรือไม่ก็ต้องหว่าน กระบวนการพวกนี้นะครับ บางครั้งหลายครั้งชาวนาลืมค่าแรงตัวเองครับ เมื่อข้าวเจริญเติบโต จนได้ผลผลิตยังต้องออกแรงหรือจ้างหรือใช้รถไถในการเก็บเกี่ยวอีก ตั้งแต่การปลูกจนกระทั่งถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ มาขายจริงๆได้ราคาไม่เท่าไหร่ แต่นี่ครับเราพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่สามารถเพิ่มมูลค่าแปรรูปข้าว ให้มีราคาสูงครับ มาดูแง่มุมบางส่วนและรับฟังแนวคิดในการเพิ่มพัฒนามูลค่าข้าวกันเลยครับ
อ่า ใช่ไหมแม่ขายดีเนาะเดี๋ยวไปอุดหนุนที่นู่นนะจ๊ะ
วิสาหกิจชุมชนที่ต้องการทะลุกรอบหรือก้าวข้ามข้อจำกัดบางอย่าง ควรนำนวัตกรรมหรือ Innovation มาเพิ่มศักยภาพในการทำงานมาติดตามดูเรื่องราวนี้กันได้เลยนะคะ
ของดีของฝากจากสกลนคร ไม่ได้มีเพียงแค่ผ้าครามนะครับ ยังมีข้าวเม่าที่มีชื่อเสียงมากครับ ข้าวเม่าสกลนครมีทุกเดือนมีทุกฤดูกาลเลยครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือข้าวฮางงอก หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ข้าวฮางงอกเป็นข้าวที่มีสารกาบาสูง ใครที่กลัวโรคอัลไซเมอร์นะครับ ลองค้นคว้าเพิ่มเติมได้เลยครับ ข้าวฮางงอกและสารกาบา แต่ปัญหาคือฟ้าฝนครับทำให้ไม่สามารถที่จะผึ่งแดด หรือนำข้าวฮางมาตากได้นะครับ ลานตากข้าวจำนวนมากครับในหน้าฝนเนี่ย ก็เป็นลานที่ ร้างว่างเปล่าไม่มีข้าวมาตากครับ แต่ด้วยนวัตกรรมที่ทางข้าวฮางงอกบ้านน้อยจอมศรีนะครับ ได้รับความเอื้อเฟื้อจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ได้นำมาใช้ที่นี่ครับทำให้สามารถตากข้าวได้แม้กระทั่งในฤดูฝนครับ นี่คือโรงอบโรงผึ่งข้าวพลังงานแสงอาทิตย์ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ที่นำ นวัตกรรมพิเศษอย่างนี้ครับ ซึ่งเป็นโรงเรือนตากข้าวพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่มากๆเลยครับ ผมเองขนาดมาเยี่ยมในช่วงเย็นๆนะครับเนี่ยดูครับ ตะวันใกล้ตกดินแล้วผมเองเข้าไปถ่ายรูปข้าวฮางงอกที่นี่ครับ ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โห เข้าไปเพียงแค่ไม่นาน ร้อนสุดๆ ร้อนมากๆเลยครับ แต่นี่ครับเป็นที่มาของข้าวฮางงอกผึ่งให้แห้งสนิท และผู้ทานผู้กินได้รับสารกาบาที่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายต่อสมองของเรานะครับ มาฟังเรื่องราวจากคุณแม่พรพิษทองก้อนกันนะครับ ว่ามีอะไรที่ควรรู้หรือน่าสนใจบ้างครับ
คุณแม่นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือวิธีการแช่จ้ะกรรมวิธีขั้นตอนการแช่
ข้าวแช่แช่นานไหมแม่
แช่มื้อนึงจ้ะ
หนึ่งมื้อเนาะ
จ้ะ
แช่หลายบ่นี่ขึ้นหลายอันแท้
มื้อนี้ค่ะ สีเป็นข้าวสารประมาณ1 ตันก็2 ตันข้าวเปลือก
1 ตัน โอ้โห
ก็ประมาณ2 ตันข้าวเปลือก
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่
อันนี้เลยข้าวมันปูค่ะ
โอ้มันปูป่ะจ้าแม่ขออนุญาตเด้อเนี่ยยังมันจะแก่เนาะยังไม่ได้นึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้
นี่จังหน่อยก็เปลี่ยนน้ำแล้วนี่
อ๋อมันคักขนาดเลย1 ตันนะวันนี้คันนี้ขายไม่เยอะใช่ไหมแม่
ค่ะ
นี่คือแช่
ก็ประมาณ2 ตันข้าวเปลือก
2 ตันข้าวเปลือกนะครับเนาะโอ้ครับครับผมขออนุญาตตัดเงินเบอร์
จ้ะ
ตักได้ไหมอันนี้
จ้ะ
จะได้เห็นว่าสวยแค่ไหนขออนุญาตได้แม่เด้อ โอ้นี่นะครับเด้อ1 คืนนะครับจะเป็นข้าวจะเกิดคุณค่าทางอาหารช่วงนี้ใช่ไหมแม่
ตัวนี้แช่เพื่อที่จะให้ข้าวอิ่มโตพออิ่มโตแล้วก็ปะให้ข้าวงอกจ้ะตัวนั้นจะมีสารกาบาสูงซึ่งข้าวธรรมดา ข้าวขัดขาวหรือว่าข้าวกล้องจะมีสู้ข้าวงอกไม่ได้
อ๋อ งอกทำให้เกิดสารกาบาเนาะบำรุงสมองนะครับนี่ครับคือต้องแช่แล้วค่อยนึ่งเนาะ
จ้ะ
แล้วค่อยผึ่งแดดโอ้ ข้าวมันปูนะครับ
ข้าวฮางหรือข้าวฮางงอกเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับที่มีมาอย่างยาวนาน กระบวนการในการทำข้าวฮางงอกก็คือ นำข้าวนะครับข้าวเปลือกมาแช่1คืนให้ข้าวเริ่มเกิดการงอกซึ่งตรงนี้ครับจะมีคุณค่าทางอาหารสูง หลังจากนั้นครับจึงค่อยนำไปนึ่ง ในกระบวนการแช่เนี่ยนอกจากแช่ในกะละมังอย่างที่เห็นช่วงต้นนะครับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้นำเครื่องแช่นี่ครับเครื่องแช่ข้าวฮางนะครับมาให้ทาง บ้านน้อยจอมศรีด้วยนะครับทางวิสาหกิจชุมชนต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ หลังจากที่เรานำข้าวแช่เสร็จแล้วเนี่ยจึงค่อยนำไปนึ่ง อบอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงค่อยสีเป็นข้าวฮางกระบวนการนึ่งก็ใช้วิธีการนึ่งแบบดั้งเดิม คุณแม่พรพิษบอกว่าเคยใช้เตาแก๊สนะครับมานึ่งข้าวฮางปรากฏว่าไม่คุ้มค่าครับกระบวนการในการนึ่งเนี่ยหลังๆก็ใช้ฟืน ซึ่งจะมีความคุ้มต่อการผลิตมากกว่านะครับนี่จึงเห็นเป็นเตาฟืนไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเครื่องมือในการนึ่งทันสมัยนะครับแต่กระบวนการนึ่งแบบดั้งเดิมที่ใช้ฟืนในการนึ่งเนี่ย มีความคุ้มค่าคุ้มทุนมากกว่าครับ นี่คือกระบวนการในการผลิตข้าวฮางงอกข้าวที่มีสารกาบา ลองค้นคว้าดูนะครับสารกาบาเนี่ยมีคุณประโยชน์สูงมากครับทั้งเรื่องของสมองเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระและอีกหลากหลายอย่างครับในข้าวฮาง ลองดูครับว่าถ้าเราเปลี่ยนจากการทานข้าวธรรมดาเป็นข้าวฮางจะได้สารอาหารเพิ่มมากขึ้นกว่าการทานข้าวสวยหรือข้าวปกติ นี่คือการต่อยอดภูมิปัญญาพื้นบ้าน และต่อเติมเพิ่มเติมเสริมด้วยนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตข้าวฮางงอก บ้านน้อยจอมศรีอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ที่นี่ผลิตมาหลายปีแล้วครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยของแทบไม่พอเลยนะครับ มีโรงงานการผลิตที่เป็นมาตรฐานอย่างที่เห็นในรูปนี้เลยนะครับ มีทั้งลาน ผึ่งข้าว แล้วก็มีทั้งเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ที่สำคัญคือสภาพโดยรอบของ บ้านน้อยจอมศรีมีระบบน้ำระบบชลประทานที่เพียบพร้อมเลยครับ ดังนั้นครับคนแถบนี้แถวบ้านน้อยจอมศรีแล้วก็ บริเวณใกล้เคียงจึงมีน้ำใช้อย่างพอเพียง ปลูกข้าวได้หลายฤดูกาลเลี้ยงปลา มีทั้ง คลองส่งน้ำขนาดใหญ่และขนาดย่อมนะครับ นี่คืออีกหนึ่งความพิเศษและก็ความสมบูรณ์ ความเพียบพร้อมของ หมู่บ้านแห่งนี้ครับ ดูครับข้าวก็ งอกงาม สวยงาม ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางสมาชิกทุกคนและก็คุณแม่พรพิษทองก้อนเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้โอกาสมาถ่ายทำวิดีโอ เยี่ยมเยียน เข้าชมเข้าดูนวัตกรรมที่ใช้ในการผลิต ทำให้เราได้ข้าวฮางงอกที่มีความสะอาดปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ ดูครับ ข้าวที่นี่เริ่มแล้วนะครับ เริ่มออกรวงเหลืองอร่าม นี่เป็นแสงยามเย็น บรรยากาศท้องทุ่งทุ่งนาที่บ้านน้อยจอมศรี อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ มองไปโดยรอบจะเห็นท้องฟ้าแล้วก็เทือกเขาภูพานที่สวยงามครับ ขอบพระคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe อย่าลืมนะครับ อุดหนุนข้าวฮางงอกกันด้วยครับ
PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน